เจ๊เหยินเอาอีกแล้ว โอ้ยเบาๆเจ๊เบาๆ สายเด้าฮะสายเด้าอันตราย นี่ละหน้างานที่เป็นดินทรายฮะ ตอนที่เราข้ามคันนานี่มันจะมีแบบ เป็นดินทรายที่มันร่วนนะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง นะฮะ วันนี้หน้างานเราเป็นงานปากบ่ออีกแล้วลอกนาวันนี้ ก็อยู่กับทีมงานดำกรีน ก็สวัสดีทักทายฮะไปถึง FC ทุกท่านนะครับ
นี้ทุกคน
จานก๊อฟรับหน้าที่คนขับเหมือนเดิม แล้วก็อยู่กับลูกเท่าแก่ฮะแซมวิ่งโอ้บ่ได้หรอกนาย
ตัวปากงานวะ
โอ้บ่ได้ดอก มีเน็กไทปะ
ไม่ไข่มีหอดไหมวะ
เน็กไท มีแล้ว <laughs>
ไปไหนว่าขั้นเหลืองเนี่ย
ไหน
ขั้นเหลือง
มาเบิง
จะไปไม่ได้เหรอพี่
มาดูการเปลี่ยนแปลง มา เปิดไฟวิ่งครับเปิดไฟวิ่งโอ้ โห อุ้ย
อะไรลูก
คันเหลืองมีควันด้วยเหรอ
ฮะ
คันเหลืองมีควันด้วยบอก
พลังฟืน
พลังฟืนออกมาแล้วโอ้สับสองเลยวะสับสองเลยวะ
แค่วะเนี่ย เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเล่นเล่น มัวแต่เล่นเด้
ไอ้บอกคิดว่าสิมีควันไหมเมื่อกี้ไหมไอ้ตกใจเด้
บอก
โอ้ เต้ยประสาทซิ่ง สปริงโต มาอยู่กับทีมงานปากบ่อฮะ ทีมงานปากบ่ออย่าท้อแล้วกันนะฮะ มาดูว่าจะเป็นยังไงป๋าเหนียว ป๋าเหนียวได้ไหมป๋าเหนียวไปเปล่า อุ้ยเหมือนก็ออกเกียร์สองเลย ฮะ มันต้องวิ่งเกียร์สองบ่ ไม่งั้นมันจะไม่ไหวอ่ะต้องวิ่งเกียร์สองใช่ไหมนี่ โอ้ เกียร์หนึ่งมันจะเด้าบ่ แต่เห็นก็ไปแต่เกียร์สองนะ สงสัยเราต้องไปเกียร์สองฮะ พอบางทีมันช้าเกินไปนะฮะ ทรายมันดูด พอมันดูดแล้วก็เด้าก็เด้าอ่ะ เมื่อกี้คันสีชมพูก็โดนไปแล้วอ่ะ อันตรายนะทรายเด้านะ เด้าแล้วอย่าไปดิ้นนะมันอันตราย ถ้าดิ้นเมื่อไหร่ก็ นั่นแหละฮะ นี่คันเหลืองจ้องนะจ้องเราแล้วจ้องเราแล้ว พลาดเมื่อไรโดนนะในจอดรอแล้วฮะ อันตรายนะไว้ใจไม่ได้ในคันเหลืองเนี่ย ก็หลังจากที่ห่างหายกันไป เกือบอาทิตย์นะไม่ค่อยได้ลงทำในงานนะฮะ ก็ขออภัยทีมงานที่คอยติดตาม ก็รอชมเราเสมอมา อาจจะมีเนื้อหาสาระ อันน้อยนิดบ้าง มีบ้างไม่มีบ้างก็ยังคอยดูแลแล้วก็ติดตามกัน ตลอดแล้วก็เสมอมานะฮะ ก็ ขอบคุณอย่างมาก อย่างสูงครับ <laughs> ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างที่เดี๋ยวจะร้อนเดี๋ยวก็เย็นนะ ก็ต้องระวังนะ เฮ้ยเกียร์หนึ่งมันก็ได้อยู่นะ ที่สอง ปากบอครับ100เที่ยวครับทีมงานดับกรีนของเรา ก็ลอกนาไม่ลึกนะ ก็ยังไม่ได้ย้ายยังอยู่ ที่เดิมแถวนี้ฮะ ดีมีเวลานิดๆหน่อยๆก็ มาถ่ายให้ FC ได้ดูได้ชมกันนิดนึงฮะ งานผักบ่อ พลังฟืนของเรา100เที่ยวก่อนที่จะย้าย ก็ไม่ไกลฮะ โอ้เสียเต้ยมาแล้ว เสียเต้ยเสียเต้ย เสียเต้ยมาทำไม เบิกตังค์หรือเปล่า ป้าแกจะแจกตัวหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวผมเอาบินให้แกก่อน ตรงนี้ป๋าเอา100เที่ยวนะฮะ พอดีจะย้ายบ่อพอดีก็เลย อ่ะไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้ว จัดให้จัดให้ ตอนนี้ปาก็มาเคลียร์ทางให้นะฮะได้ที่ร้อยเที่ยว เต้ยเต้ย เต้ย อาศัยพี่ด้วยอันหนึ่ง นี่อันนี้ใส่อันนึง ก็งานปากบ่อนะฮะทีมงานเรา ไม่ใช่ว่าทีมงานปากบ่อท้อแท้นะฮะ ปากบ่อทีมงานเราก็ไม่เคยท้อนะฮะ จะใกล้จะไกลยังไงก็เราวิ่งจนแล้วเสร็จฮะจนเสร็จงาน จะได้เที่ยวมากเที่ยวน้อยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของมันต้องมีอยู่แล้วฮะ วันไหนได้มากก็โอเควันไหนได้น้อยก็ไม่เป็นไร ก็คือว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาอยู่แล้วฮะ ทีมงานเราไม่เคยท้อแท้นะฮะ จะใกล้จะไกล ได้มากได้น้อยยังไงเราก็วิ่ง ก็ยังอยู่กับทีมงานเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะผมจะ ทำเกี่ยวกับ ระหว่างในรูปแบบของบริษัทเนาะแล้วก็ แบบไร้สังกัด หรืออีกในฉายาหนึ่งก็คือพีไม่มีสารนะ ว่ามันจะมีข้อดีแล้วก็ข้อแตกต่างกันยังไงฮะ บางคนบางท่านบางความคิดก็ออกว่าบอกว่ามันโอเคกว่านะอยู่ในรูปแบบของบริษัทนะ แต่บางคนบอกว่าถ้าอยู่ในแบบไร้สังกัดนะ ไม่มีบริษัทมาเป็นข้อกำหนดอย่างนั้นอย่างนี้ไปนู่นไปนี่ ก็มาดูความแตกต่างข้อดีข้อเสียมันจะเป็นยังไงในคลิปหน้าเจอกันแน่นอนฮะ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ